ปิ่นส่งกำลังใจก้อนโตมาให้หนิง หนิงปณิตาถ่ายคลิปกับลูกสาวน้องณิริณ ขอบคุณปิ่นเก็จมณีเป็นกำลังใจดีๆในวันที่ครอบครัวมีปัญหา จากกรณีหนิงปณิตานักแสดงและพิธีกรชื่อดัง ออกมาเปิดข้อมูลสาวบุคคลที่สามพร้อมหย่าสามีจิน และเตรียมฟ้องสาวมือที่สาม โดยทางข่าวบันเทิงช่องแปดได้เผยข้อมูลเรื่องการหย่า หนิงบอกอยากจะหย่าแล้วต้องมีเรื่องเอกสารข้อตกลง ตอนนี้ก็กำลังพูดคุยกันเรื่องค่าเลี้ยงดู ล่าสุดหนิงปณิตาได้เผยคลิปที่ถ่ายคู่กันกับลูกสาวอย่างน้องณิริณค่ะ ขอบคุณพี่สาวคนสนิทปิ่นเก็จมณีที่ส่งเค้กพร้อมข้อความ Love you sis มาให้ โดยหนิงบอกว่าได้รับเค้กแล้วนะคะพี่สาว ขอบคุณค่ะ Love you เหมือนกันนะ ส่วนน้องณิริณก็บอกว่าขอบคุณค่ะป้าปิ่น พร้อมยกมือไหว้และส่งยิ้มให้ซึ่งก็ได้เห็นรอยยิ้มสองแม่ลูกอย่างสดใสอีกครั้ง ไม่ว่าอย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่หนิงและน้องณิริณด้วยนะคะ